สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Black Ops หก นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด Multiplayer แบบขำๆ ไม่ขำไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าผมขำเนี่ยมุกอะไรวะ โอเคครับผมก็เราก็มาอยู่กันในหน้า Multiplayer กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็รอบนี้ผมจะมาเล่นแบบสไตล์ผมเองนะครับ แต่อาจจะตายเยอะหน่อย นะฮะ ก็เป็นเรื่องปกติของผมนะครับ เพราะว่าเอางี้ดีกว่าคือเคยแตะผ่านๆแค่นั้นนะฮะ จาก Modern Warfare สาม ครับ แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ต่างกันกับภาคนี้นะครับ ยิ่งภาคนี้นี่ movement มันเยอะมากนะครับ ผมยิ่งตายง่ายกว่าเดิมอีกให้โอกาสเลเวล สิบแปด อย่างผมบ้างก็ได้นะ เพิ่งหัดเล่นเนี่ยขออภัยนะครับ เมื่อกี้เสียง Discord มันเสียง Discord มันเด้งบ่อยมากครับ ไม่ได้ปิด ขอโทษ
Domination.
นี่ Domination
Secure the objective.
ไป
Securing Zone A.
คือไปไปมาก็ขออย่าให้มี skin หลุดโลกก็พอนะครับ
Alpha secure.
Call of Duty
We're winning. Keep it that way.
โอ้ย มา
B locked down.
เขาน่าจะยิงอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าเรานี่
Location secure.
ยึดฐานไปเลย
Maintain current posture.
เว้ยเว้ยเว้ย โอ้โห มากันสามตัวเลยเหรอพี่
We're losing Alpha.
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อน ผมมันยิงผ่านห้องแคบพาราแกด้วยครับ
We lost A.
นี่ดูดู เราเราเราไปยึด A กันเถอะ ไปยึด A กัน
Taking A.
โอ้โห โอ้โหโดนหมดเลย
Losing Charlie. We lost B.
โอ้โห อะไรมาสามตัวเลยครับ เดี๋ยวปาแปดไปครับ
Securing Alpha.
อืม แต่ว่าเขาเขาเต้นถอยออกกันข้างบนเลยครับ เรียกผมอยากแจม อ๋อ
Taking B.
ไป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 เขาจะมาเอาซีครับ เราก็ เราก็ด้อมด้อมอยู่ซีไปก่อนนะฮะ
B secured.
โอ้ย มา come on เกมนี้ผมยิงใครไม่ได้เลยครับ โอ้ยยิงก็ ยิงอะไรก็ไม่รู้
U A V above. Counter U A V We're losing Charlie.
Target down.
Archangel's up.
ตุยครับตุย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 เขาตุยแล้วเขาตุยแล้ว
ตุยตุยมาตุยตุยตุยเอ้ยตุยตุยมาตุยติ้ว
โดนตามโอ้โหสุดยอดมาก เราเราเดือดเดียว
Fuck off! I'm working!
เอา
Bravo lost.
กำบาเนเต กำบาเนเต เฮ้ยมันขึ้นไปว่ะ เฮ้ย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 
Enemy silenced.
เจ้าไอ้ เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีนเขา
We lost B.
เอา เอาเพื่อนเหรอ ขอโทษครับ ชื่อ
Taking Alpha.
Tango located. Flash out.
Securing B.
โอ้โหโดนชาร์จสองตัว Come on bro
Hostile assault pack removed. One for us.
ไปนั่น
Zone Alpha, cap.
เฮ้ยเราต้องวิ่งไป เราจะอยู่ที่เดียวไม่ได้นะฮะ
Objective captured.
Losing A.
โอ้ยโอ้ ย
Securing Charlie.
โอ้ยโดนเต็มเต็ม อูสกอร์จากนำนะครับกลายเป็นศูนย์เปล่าเลย
Securing C.
I'm on the objective.
Charlie secured.
Come on bro Come on bro เราจะเสีย A นะครับ
Securing B.
อ๋อดึง ดึงขึ้นมาดึงขึ้น มา
Taking Bravo underway.
โอ้ย ดึงขึ้นมาครับทุก คน
Losing Bravo.
เราจะไม่ยอมสกอร์ช่างสูสีจริงๆ โอ้ยเกือบตายบ้าเอ้ย
Bravo lost. They're taking
เฮ้ยเห็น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  เห็นก็ว่าละ
Save Crimson One. Step it up.
เกมอีสว่า
We're losing Charlie.
โอ้โห ตายนะ เขาก็ใช้ perk แบบเรานี่หว่าเนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ย Deathmatch รอบที่เท่าไหร่ มาคำอ่อนผมจะได้เป็นปืนอันนี้นะครับ เนี่ย เอ็ม ไฟว์ ครับ อุ้ยตายโห โดนนั่นน่ะ โอ้ยเกือบตายบ้าเอ้ยไป let's go ถ้ากันสไลด์หนอนนะโอ้โห สไลด์เป็นหนอนนะครับ โอ้ยตายโอ้ยพลาดจนได้อืม เดี๋ยวผมเห็นผมเห็นผมเห็น วิ่งอ้อมครับ เอา โอ้ย นี่ไงจะหมอบทำไม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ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 อะไรอะอะไรอะสไลด์เหรอสไลด์เหรอ นำก่อนนำก่อน เล่นทำไมเลยวะเนี่ย เพื่อน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย headshot ว่าจะไม่รอดแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยไม่รอดโอ้ย ครับเสียงเสียงใกล้ๆเลยเสียงใกล้ๆเลยเสียงใกล้ข้างบนปะวะ
Oh shit. Here we go again.
มันทำอะไรเนี่ยอุ้ย อ้าว <laughs> อย่าให้ฉันต้องเห็นมันเฮ้ยเอาว่าเอาว่าสู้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 ไม่ทีมไม่ทีม ไม่ทีมยอ ไม่ทีมยอ อืมแปะไว้ อ้าว โอ้ยมันโดน ผมว่าต้องอ้อมอ่ะ ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้พี่ไลท์เลยเหรอ <laughs> สไลด์เลยเหรอ อืมอืม อืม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 ผ่านแล้ว โอ้ยสไลด์ลงน้ำนะนะ โอ้โหข้างหลังก็มาจะบ้าตายเฮ้ยเพื่อนสู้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  พวกเรารอคาโจรอคาโจ รอคาโจ อืมเอายังไงเว้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ ผมเห็นครับ เอามันไปยิงโดนตายเฉย โอ้ยใส่พี่แก โดนอ้อมแน่ๆต้องโดนอ้อมแน่ๆ โอ้โหเราอย่าไปตรงนั้นดีกว่ามันอันตรายมาก เอา นึกว่าเพื่อน ตายไปกับกูเอือ เฮ้ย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  ไม่ไกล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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอ้ย เอ้ย yes ชนะสักที เฮ้ยคนไทยเหรอ ปาริเดตสี่ห้า โอ้ my god เฮ้ยเกมนี้ผมเอาจัดเป็นไงไอ้ เอ้ยเกมแรกที่ผมเอาก็ได้ขนาดนี้สุดยอดมากครับ